กว่าจะเสร็จ จากครั้งที่แล้วต่อจากครั้งที่แล้วมา อาการของ ZK4000 สแกนนิ้วมือ ก็คือใช้เป็นนานๆทิ้งเอาไว้ จะแฮง สแกนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าไม่หือไม่อือไม่ขยับ สุดท้ายต้องมาเขียน component ตัวนี้ วาดรูปได้ นะลองรันดู วาดรูป สวยๆ status สี ข้อความ แล้วก็ข้อมูลต่างๆลอง enroll ดู enroll บอกคุณภาพเป็นเปอร์เซ็นต์ 78 77 73 ทั้งหมด 4 ครั้ง ก็จะให้ข้อมูลที่เป็น text ออกมา 1,152 ตัวอักษร หรือเป็นรูปภาพนะก็คือรูปภาพ เป็นรูปภาพเป็นแบบ template ยังไม่เคย save มาเป็น template เหมือนกัน ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง หรือจะเป็นลายนิ้วมือแบบนี้ก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ลอง Verify ทดสอบเนี่ยโอเค ถือว่า โอเคใช้ได้